กราบเรียนท่านประธานค่ะศิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการค่ะ ดิฉันได้ขอสงวนความเห็นของมาตรา 7 นะคะเพื่อที่จะปรับลดงบประมาณลงจากร่างในวาระ1อีก 1,223 ล้านบาทนะคะจาก หน่วยงานสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะในค่าใช้จ่ายเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง รายงานรายการที่ 2 ก็คือจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในประเทศนะคะรายการ พัฒนา Big Data Platform ด้านความมั่นคง 361 ล้านบาทนะคะแล้วก็โครงการที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ ที่ท่านสส.ปกรณ์วุฒิได้อภิปรายไปแล้วนะคะ 54.7 ล้านบาทรวมเป็นเงิน 1,223 ล้านบาทนะคะโดยดิฉันเองจะอภิปรายในรายละเอียดของโครงการพัฒนา Big Data Platform ด้านความมั่นคงค่ะโครงการนี้นะคะเป็นโครงการผูกพันงบยาวนาน 4 ปีใช้เงินมูลค่ารวมทั้งสิ้น 361 ล้านบาทนะคะโดยที่ตั้งงบไว้ในปี 65 72 ล้านบาทจริงๆโครงการนี้เป็นโครงการที่ทางคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ได้ตัดลดลงไปแล้วนะคะแต่ว่ามีการขออุทธรณ์เกิดขึ้นที่ห้องกรรมาธิการนะคะแล้วก็เสียงข้างมากของกรรมาธิการก็ได้ รับผลอนุญาตให้มีการอุทธรณ์ได้แล้วก็คืนงบให้กับหน่วยงานไปนะคะแต่ว่าดิฉันเองก็ยังคงติดใจจึงจำเป็นจะต้องมาขอเสียงที่จะตัดลดโครงการนี้จากสภาแห่งนี้ค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะโครงการพัฒนา Big Data Platform ด้านความมั่นคงนะคะเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานปฏิบัติการด้านบูรณาการข้อมูลด้านความมั่นคงนะคะของสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะซึ่งถูกอนุมัติแผนนี้ตั้งแต่มกราคมปี 2563 ก่อนที่จะมีโควิดซะอีก ช่วงนั้นถ้า มีท่านใดที่ติดตามก็จะพบว่าทุกหน่วยงานก็จะมีโครงการ Big Data เป็นของตัวเองนะคะแล้วก็จะไม่แปลกใจถ้าจะมีโครงการด้านความมั่นคงที่เป็นการรวบรวมข้อมูลเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Big Data แต่เมื่อการผ่านไปและนี่คือพ.ศ. 2564 และเรากำลังพิจารณางบของปี 2565 สิ่งที่เราต้องคำนึงก็คือว่าเราจะจัดลำดับความสำคัญอย่างไรและความมั่นคงมีความจำเป็นแค่ไหนในสถานการณ์แบบนี้ สิ่งที่อยากที่จะเทียบกันให้ดูก็คือว่า ในขณะที่กอ.รมน.ของงบประมาณ 361 ล้านบาทสำหรับการทำโครงการ Big Data Platform กรมบัญชีกลางเองก็มีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลของผู้รับสวัสดิการของรัฐทั้งหมด เพื่อที่จะบูรณาการว่าใครได้เท่าไหร่แล้วใครที่ยังไม่ได้บ้าง กรมบัญชีกลางใช้เงินทำฐานข้อมูลนี้ 5.8 ล้านบาทในขณะที่ เราให้งบเกี่ยวกับฐานข้อมูลด้านความมั่นคงซึ่งเป็นความมั่นคงของใครก็ไม่ทราบ361 ล้านบาท โชคดีนะคะกอรมนได้ให้รายละเอียดค่อนข้างมากนะคะสำหรับTOR ของโครงการฉบับนี้ของการโครงการนี้นะคะหนามากนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ได้มีรายละเอียดว่ารายการข้อมูลด้านความมั่นคงใดบ้างที่จะมีการจัดเก็บดิฉันก็เลยไปสืบค้นในอินเทอร์เน็ตและพบแผนปฏิบัติการด้านการบูรณาการข้อมูลด้านความมั่นคงซึ่งมีการระบุข้อเสนอแพลตฟอร์มด้านความมั่นคงนี้ในรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะขอสไลด์ขึ้นนะคะ ในรายการข้อมูลด้านความมั่นคงนั้นเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทะเบียนราษฎร์ข้อมูลอาวุธปืนข้อมูลทะเบียนบ้านข้อมูลบัตรประจำตัวบัตรประชาชน ข้อมูลนิติวิทยาศาสตร์ DNA ต่างๆนะคะแล้วก็ข้อมูลที่เป็นระบบสารสนเทศด้านการข่าวแล้วก็ข่าวกรอง ถ้า ท่านใดยังพอจำกันได้เพื่อนสมาชิกพรรคเดียวกันกับดิฉันท่านรังสิมันต์โรมเคยอภิปรายเรื่องงบประมาณของแผนบูรณาการชายแดนใต้เอาไว้ว่ามีการละเมิดสิทธิ์ในการใช้พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นห้องทดลองมนุษย์ทั้งเก็บข้อมูล DNA จากเด็กจากคนแก่จากทหารเกณฑ์เก็บข้อมูลจดจำใบหน้าจาก CCTV แล้ววันนี้มันกำลังจะถูกบูรณาการขึ้นมาเป็น Big Data Platform ที่จะใช้โดยกอรมนและหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะไม่เป็นอะไรเลยถ้าที่ผ่านมารัฐไม่ได้ทำกับประชาชนเป็นฝ่ายตรงข้าม ไม่ได้ปฏิบัติกับฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองเหมือนเป็นศัตรูไม่ได้ใช้นิยามความมั่นคงของรัฐเท่ากับความมั่นคงของรัฐบาล ดังนั้นขอยกตัวอย่างความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นในการใช้ข้อมูล Big Data ด้านความมั่นคงให้ทุกท่านได้ทราบนะคะขอหน้าถัดไปค่ะ นี่เป็นข้อมูลเอกสารลับที่สุดที่มีการเปิดเผยทางสื่อมวลชนที่ผ่านมานะคะหรือที่เราเรียกกันว่าเป็นเอกสาร Watch List แล้วมาดูหน้าตาของศัตรูที่ร้ายกาจของรัฐบาลนี้กันนะคะ มีชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะอยู่ใน Watch List หมายเลข40 กว่านะคะแล้วก็มีรังสีมันโรมนะคะก็ติดโผของ Watch List ผู้ที่เราจะต้องจับตาดูเพราะว่ามีเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศนะคะนอกจากนี้ยังมีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลอีกด้วยนะคะสรุปว่าหน่วยงานรัฐภายใต้ของรัฐบาลนี้มองประชาชนและพรรคก้าวไกลเป็นภัยต่อความมั่นคงไปเสียแล้วกระมัง นะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นความ กังวลใจค่ะถ้าวันนี้กอรมนจะทำ Big Data Platform รวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของพวกเราเอาไว้นะคะแล้วสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้โดยที่ขอสไลด์ถัดไปค่ะ จริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยได้มีการผ่านพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี 2562 แต่ว่ารัฐบาลโดยมติของครม.ก็ใช้ข้ออ้างเรื่องโควิดในการเลื่อนบังคับใช้พรบนี้ออกไปถึง2ครั้ง2คราจากเดิมที่จะต้องมีการบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2563 ตอนนี้ก็เลื่อนไปจนถึงปี 2565 ตราบใดที่พรบฉบับนี้ยังไม่ถูกนำมาบังคับใช้ยังคณะกรรมการข้อมูลส่วนบุคคลยังไม่ ได้เริ่มทำงานอย่างจริงจังในการปกป้องสิทธิ์ของข้อมูลส่วนบุคคลของพวกเราดิฉันไม่เห็นด้วยที่จะยอมให้กอรมน จัดโครงการข้อมูลBig Data Platform นี้นะคะโดยใช้ภาษีของประชาชนนะคะดิฉันรู้สึกเป็นภัยรู้สึกว่าดิฉันจะ น่าจะ เป็น รู้สึกเป็นภัยกับตัวเองมากกว่าที่จะมีความมั่นคงในชีวิตค่ะขอบคุณค่ะ